คล้ายๆว่ากูบอกขอบอกว่า
ค่ะ
แล้วก็มาเงี้ยให้หยุด ให้หยุด ให้หยุดให้หยุดให้เราหยุดคำหนึ่งคือไม่สำนึกไม่สำนึกไม่สำนึก
อือหือ
มันมีอย่างหนึ่งคืออันนี้สุดท้ายนะ คุณเคยเน่ามาแล้ว ในร่างกายของคุณส่วนหนึ่ง แทบทำไม่ทัน เขาบอกว่ามันเคยเฉือนหรือเคยตัดหรือเคยทำให้มันเน่า
ครั้งหนึ่ง อยู่ๆรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำปวดฉี่อะไรเงี้ยอาจารย์เข้าไปฉี่แล้วก็ พูดได้ใช่ไหม มันจะมีแบบก้อน
ได้
หลุดออกมา
ฮะ
ไม่รู้ถ่ายวิดีโอไว้ยังไม่รู้อยู่ในโทรศัพท์เปล่าแต่หลายปีแล้วค่ะ
เลือด
ช่วงที่ปวดเป็นจะบอกว่าเลือดก็ไม่เชิงมีเหมือนเส้นเลือดฝอยอยู่ในนั้น
ลิ่มเลือด
แล้วก็เป็นลิ่ม
เป็น
เป็นผังผืดเป็นรวม
ก้อนๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ให้แม่ดูให้ทุกคนดูให้ใครดูทุกคนก็งงว่า คืออะไร
คืออะไร
เฮ้ย
อยู่ๆมันก็ พรวดออกมาเลยก็
หลุดออกมาเลยอะเหมือนลกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
เหมือน แต่มีเลือดบวกมันประสานกันหมดเลยมีเลือดมีผังผืดในผังผืดมีเส้นเลือดฝอยเต็มไปหมดเลยอะค่ะ